ทุกดอก
อ่ะเดี๋ยวเราคุยกันก่อน นั่ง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  ไพ่นี่เป็นอะไรนะเขาเรียกว่าเป็นสุดท้ายของอันนี้ละสุดท้ายของ ศาสตร์ตัวเลขเลขศาสตร์ละที่จริงอาตมาก็ไม่ได้ตั้งใจเรียนนะแต่มาคิดว่าใช้เวลา15 นาทีคุยนี่หน่อย พออะไรจะเรียนอาตมาก็ไม่เคยจับไพ่นะเพราะว่าอาตมานี่เป็นโยมพ่อนี่อาตมาเนี่ยเป็นหมดเลยเก่งหมดเลย
ถ่ายวิดีโอนะ แล้วส่ง
ทั้งไพ่บุหรี่เหล้ายา พนันอะไรโยมพ่ออาตมาเก่งหมดแต่แก ไม่สอนให้ลูกว่าห้ามไปแตะต้องเลยทั้งเหล้าบุหรี่กัญชายาอะไร โคตรอะไร การพนันอะไรไม่ให้แต่อาตมาเนี่ยไม่ได้เชื้อสายมาทางนั้น สุดท้ายเชื้อสายนั้นตกหล่นไปอยู่ที่ไหนน่าจะคุณนงนั่น <laughs> ครบเลยคุณนงเนี่ย
ครบเซต
จบที่คนเดียวเลย
จบที่โหนง
ฮะ แต่มานี่รอดไปบวชถ้าแต่ไม่บวชก็น่าจะไม่รอดเหมือนกันนะ
หนูถึงบอกว่าเอาไปต่างประเทศด้วย
นั่นแหละเสร็จแล้ว ก็ไม่อันนี้แล้วก็เนี่ยเรามาจับไพ่ปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่ามันจะขัดขัดยังไงมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันเรียนมันอะไรกันแน่เนี่ยมันจับไพ่มันเขินๆแต่พอดีก็ยังสงสัยอยู่นะเรียนจบไปยังสงสัยยังไม่หายข้องสงสัยสุดท้ายเนี่ยเขาเรียกว่าไพ่เนี่ยมันเป็นไขรหัสสวรรค์คือว่าไขรหัสความลับความลับอะไรที่ว่า มันเราเรียนจบไปละ เรายังไม่งงอยู่ว่าจะไปทางไหนดียังวนไปวนมายังไม่สามารถตอบหาคำตอบได้หรือว่าสมมติเรามีปัญหาเรื่องการงานก็ยังไม่สามารถตัดสินที่จะว่า ตัดสินว่าอะไรนะจะอะไรนะ จะออกจากงานหรือว่าจะทำงานใหม่หรือว่าจะอะไรหรือว่าเรามีความรักปัญหาความรักตอนนี้เรามีสองคนเราจะเลือกนายกกับนายขอเนี่ยนายพอกับนายชออะไรเนี่ยเราจะเลือกใคร
มา
อะไรทำไมหัวเราะอะไรล่ะ เราต้องตัดสินใจไงเราใช้เปิดไพ่มาอย่างเงี้ยนะพอผ่านไม่จะพอสำเภาเนี่ย
สำลักเลยพูดความจริง
ที่ก็หัวร้อนกำลังเป็นตัวเลือกอยู่
ก็คือว่ามันทำให้เราว่า
เป็นตัวเลือกใครอยู่ไม่รู้
เราต้องฟันธงละเราไม่รู้จะฟันธงไงเราก็ใช้เบื้องบนเป็นตัวสื่อสารเบื้องบนตัวสื่อสารใช้ว่าเอาไพ่เนี่ยเป็นเครื่องมือนะไอ้ตมาไม่ได้พูดเองนะ ข้างบนเขาส่งมาว่าให้อันนี้เนี่ยทำนองนี้แหละนะ โอเคไพ่มันมี3สำรับใช่ไหม3สำรับสำรับแรกเนี่ยเราก็จะไม่ขีดอะไรเลยปล่อยมันกลับมาเหมือนเดิมสำรับที่2เนี่ยเราจะขีดเส้นหนึ่ง ขีดเส้นหนึ่ง ขีดเส้นหนึ่งสำรับ ที่3เราก็จะขีด2เส้นทั้งบนทั้งล่างเดิมทีอาจารย์ท่าน ใช้ไพ่ สำรับแรก มันคล้ายๆว่าสำรับอะไรสำรับแรกอะไรนะครับสำรับเดียวแต่มันดูไม่ละเอียดดูไม่เนี่ยบางทีมันต้องมานั่งถามเป็นเขาแล้วเป็นเขาเป็นอะไรเป็นใครอะไรแล้วตอนหลังเนี่ยเขาเลยเอามาขีดเป็น3สำรับ ถ้าอันนี้ก็ว่าคลื่นมัน คือว่า พอๆกันมันไม่มีเนี่ยแต่เนี้ยถ้ามันอยู่ฝั่งอาตมาเนี่ยเป็นตัวคนตัวเราเองที่ถามแต่ถ้ามันกลับไปทางนี้เป็นตัวฝ่ายบุคคลที่สอง แต่ทีนี้นะพอๆกันนะพอกันสมมติว่าหนึ่ง เลข1 ถึง 9ก็เหมือนกัน1ก็ระยะที่1ที่2ที่3สมมติว่าเนี่ยเขามีทิฏฐิแรงเขาไม่ฟังไม่ยอมใคร ถ้าใครมีทิฏฐิถ้าชี้ไปทางนี้เอาแต่เราทิฏฐิแรงเราแข็งกว่าเขาเราเป็นหาเงินได้มากกว่าเขาหาเงินไม่ได้เราเป็นตัวตนมากกว่าเขาพึ่งตัวเองมากกว่าแต่เขาไม่ค่อยพึ่งตัวเองอะไรเนี่ยมันมีขีดนี่มันคือว่ามันจะอันนี้แต่ถ้ามีขีดนี่ก็คือว่าโอ้โหแต่ต่างคนต่างแข็งแข็งพอกันอีโก้พอๆกันไม่น้อยอันนี้ก็น้อยหน่อยอะไรทำนองนี้นะ อะไรไพ่เนี่ยมันจะมีเพิ่มมาอีกประมาณ สามอันที่มันไม่มีตัวเลข ตัวเลขนี่เขาก็เปรียบเสมือนเลข11นะตัวเลขตัวนี้เป็นเลข11นะเดี๋ยวเอาดอกก่อนมันไม่ใช่รูปภาพก่อนมันจะมีรูปภาพขึ้นมาอีก สี่รูปภาพมีใบโพ หัวใจแล้วก็ขลามตัดแล้วก็ดอกจิกของเขาว่าโพดำโพแดงขลามตัดอะไรดอกจิกอะไรเนี่ยนะเขาก็เพิ่มมาขึ้นมาโพดำนี่เป็นกับความคิดนะอันนี้เป็นอารมณ์ด้านความรู้สึกอันนี้เป็นเกี่ยวกับการงานหรือว่าการลงมือทำ action การตัดสินใจส่วนดอกจิกเนี่ยเป็นความหมายคือว่าไม่รู้จะเป็นปัญหาเรื่องความคิดต้องปรับตรงความคิดหรือว่าต้องปรับอารมณ์หรือว่าต้องลงมือกระทำ action หรือว่าไงเนี่ยอันนี้มันบางทีมันสับสน แล้วก็ส่วนตัว อันนี้มันจะเป็นอันนี้จะมีถึงเลข10ใช่ไหม10นี่เหมือนกัน10เนี่ยความคิดเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงแล้วต้องปรับปรุงแล้วเราจะเอาแบบเดิมๆไม่ได้แล้วตอนนี้ศตวรรษ2025ไปแล้วมันโควิดก็ผ่านไปแล้วอะไรก็ผ่านไปเราจะมาความคิดเดิมๆไม่ได้เราจะมานวดอย่างเดียวตอกเส้นอย่างเดียวไม่ได้เราต้องมีเป่าลาเป้ด้วยหรืออะไรมันคือว่าเราต้องเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนอะไรละ
โดนพี่เมย์
ทำนองนี้เปลี่ยน
โดนคืนเนี้ย
แวบแวบแวบ
ต้องเปลี่ยนแปลงละ
ไม่ใช่แวบ
เพราะว่าเราจะเอาแบบเดิมๆไม่ได้บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันศตวรรษมัน ภาษาจีนมาถอไทยว่ามันหมดยุคละ การทำมาค้าขายตอนนี้มาเปิดร้านมาเปิดอะไรไม่ได้เขาออนไลน์หมดละเนี่ยมันแค่ว่ามันต้องเปลี่ยนแปลงแบบให้ตามทันสมัย ต่อไปอันนี้10อันนี้ก็คือว่าถ้าเราถามเรื่องความรักมาเจอ10อันนี้ปุ๊บความลับอันนี้มันบอกว่ากลับมาเริ่มต้นใหม่หรือว่าพบรักครั้งแรกพบรักใหม่
มันจะยาวเกินไปจะส่งลำบากคุณ
สมมติเราทะเลาะกันทะเลาะเราจบปุ๊บเราจะคืนดีกันไงก็กลับมาเริ่มต้นใหม่กลับมันตอนเรามาเจอกันใหม่พบรักครั้งแรกเลยเริ่มต้นใหม่ๆแต่ว่ากำลังหวานชื่นเหมือนกับกินอ้อยต้นโคน ต้นโคนโอ้มันหวานมันกำลังเนี่ยคือว่ากลับมาคุยกลับมาเริ่มต้นใหม่ สมมติเราอันนี้เป็น
สะกิดมันด้วยนะดูเพลิน
อันนี้การงาน เนี่ยอะไรสมมติว่า เราถามว่างานเนี่ยเราจะไปต่างประเทศไปเกาหลีไปอเมริกาไปอะไรสำเร็จไม่เร็จเราจะเปิดร้านนวดเปิดอะไรสำเร็จไม่สำเร็จถ้าเจอเนี่ยโอเคสำเร็จแน่นอนเลยเพราะว่าทะลุเป้าเลยปีนี้เราตั้ง10 ล้านได้แน่ ส่วนอันนี้ ตั้งเป้าไว้สูงมาก วันหนึ่งหาเงินยังไม่ได้ถึง 1,000 แต่เราตั้งเป้าเราวันหนึ่งเราจะเอาสัก เดือนหนึ่งเราจะเอาสัก100,000 ล้านหนึ่งมันบางทีมันคือว่าตั้งเป้าไว้สูงเกินไปอาจจะเป็นไปไม่ได้ นะเป็นไปไม่ได้เลยนะ ส่วนอันนี้เลขนี้เป็นเลข11นะเลขนี้11เลข11ก็112นะ112นี่ก็เปลี่ยนแปลงปฏิวัติแบบว่าครึ่งหนึ่งนะเราความคิดเราต้อง ตัดสินใจครึ่งหนึ่งเลยว่าเอาจะเอายังไงดีจะลังเลอยู่ระหว่าง112นี่อยู่ระหว่างลังเลจะฟันธงจะยังไงยังไงยึกยักยึกยักอยู่กำลังเจอทาง2 3แพร่งเนี่ยเอ๊ะเราจะไปทางไหนดีอะไรเนี่ยส่วนอันนี้ความรักก็เหมือนกันอันนั้นความคิดก็ต้องเปลี่ยนแปลงจะเอาเปลี่ยนยังไงดีจะไปยังไงนี่ความรักก็เราเจอ2คนเรามีเลือก2คนเราจะไปทางไหนดีเราจะเลือกคนรวยว่าคนจนจะเลือกต่างประเทศหรือว่าเลือกคนไทยหรือว่าไงความรักเนี่ยเราต้องตัดสินใจมี2ทางเดินนะส่วนนี้การงานก็เหมือนกันจะเอายังไงจะอยู่จะเลิกจะยาจะอะไรนะจะลาจะออกจากงานแล้วหรือว่าไง ส่วนอันนี้ อยู่ระหว่างสับสนระหว่างสับสนคือว่ามันเป็นเรื่องความรู้สึกอารมณ์การงานมันไม่รู้จะทำยังไงดี
แจ็คดอกจิก
ผู้ชายนี่ก็หล่อผู้ชายนี่ก็
รวย
รวยจะเอาหล่อกับรวยจะเอาอะไรดี เอาหล่อก็
พี่เติ้ลคิดหนักเลยพี่เติ้ล
ไม่มีเงินเอารวยก็
ไม่เจอสักอย่าง
บางคนก็
พี่เติ้ลคิดหนักเลยตอนนี้
มันแบบว่าอะไรนะ
ไม่เจอสักอย่างเลย
อะไรนั่นนะ
ไม่เจอเลยไง
มันก็เลยว่ายึกยักไม่รู้จะทำยังไงดีก็อยู่อย่างนั้นแหละมาก็แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนา
ไปขุดหน่อเดี๋ยวก็เจอพี่
แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาอะไรทำนองนี้
โอ้ยวาสนามาถึงทาง
วาสนาเนี่ยนะ
แล้วแต่
นี้เลย
ดูนี่นะ
วาสนา
แล้วแต่วาสนาต่อไปอันนี้เป็นเลข22
อ๋อว่า
20 22เนี่ย 224นี่แหละอันนี้คือว่าความคิดนี่เมื่อกี้50
22/4
50ใช่ไหมอันนี้ 50 อันนี้ 22นี่คือว่าต้องเปลี่ยนเลยต้องปรับปรุงเลยต้องเปลี่ยนแปลงความคิดเราเลยล้างสมองเลยโดนโชยเราเป๊ะไป
ปฏิวัติใหม่หมดเลย
หายซับหมดเลยหลุดหมดเลยเนี่ยนะอันนี้ต้องไปถึงอำเภอละอันนี้กำลังตัดสินใจจะไปดีไม่ไปดีจะไปอำเภออันนี้จูงมือกันที่อำเภอละอะไปทำเซ็นสัญญาหย่ากันแบ่งสมบัติกันคนละครึ่งเลย
แต่ง อ๋อ จะแต่งงานนี่หย่าเลยเหรอ
นี่ คือว่าจะแต่งเลยว่าตัดสินใจแต่งเลยว่าหย่าเลยทำนองนี้
จะแต่งหรือจะหย่า
อันนี้ 224นี่คือว่า
คือมันอ๋อคือการตัดสินใจ
อารมณ์เนี่ยเป็นการตัดสินใจว่า ต้องเอายังไงละคุณจะ เมืองไทยเนี่ยจะมีอะไรนะ จะมีเมีย2คนไม่ได้แต่ถ้าเป็นอิสลามเมีย4คนได้เนี่ยนะมันต้องตัดสินใจว่าจะเอายังไง
ต้องโอนย้ายสัญชาติเลย
จะโอนได้ด้วยว่าทำยังไงนะส่วนอันนี้การงานก็เหมือนกันฟันธงเลยว่า ยื่นใบลาเลย ให้ CEO เลยบอกว่าผมจะลาออกแล้ววันอาทิตย์นี้สิ้นเดือนนี้ จบเลยไป bye bye เลยมันต้องแบบว่าแบบว่าชับเลยเนี่ยส่วนอันนี้ก็เหมือนกันอาจจะตัดสินใจอาจจะผิดพลาดไป มันอาจจะสำเร็จอาจจะผิดพลาดอาจจะไม่สำเร็จมันก็แล้วแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องรับผิดชอบเองไม่มีใครมาให้เรา ว่าเราสมมติว่าอันนี้เป็นคนบอกว่าเราลาออกแต่ตอนนี้เราไม่มีงานทำทำไงอ่ะเรามันทุกสิ่งอย่างเราไปโทษคนอื่นไม่ได้มันอยู่ที่ตัวเราหมดอะไรทำนองนี้ ส่วน K13 เนี่ย K นี่เปรียบถึงเลข13 13นี่อันนั้นก็คือว่าถ้าความคิดเนี่ยมันก็ กระโดดออกมาใหม่หมดเลยไม่เหมือนเดิมละเหมือนกับว่าด้านจิตวิญญาณหรือว่าด้านเนี่ยมันตายใหม่แล้วตายเหมือนกับตายแล้วเกิดใหม่ ส่วนอันนี้ความรักสมมติเราถามว่าความรักเรากับเขาคนนี้อยู่ด้วยกันได้ไหมแสดงว่าถ้ามันออกมา K13 มันนี่คือว่าเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันมี12นะนาฬิกา12เดือน12แล้วก็จะ12 12 12นี่มันสมบูรณ์นะ perfect 13นี่มันเป็นการ แบบว่ามัน เลยไปละนะมันอะไรมัน
13มันมีทับสีไหมอาจารย์
ไม่มีทับสี่13นี่มันใครว่ามันเหมือนกับสมมติเราถามความรักเนี่ยแสดงว่าเนี่ยถ้าเจอเลขนี้ปุ๊บเนี่ย ใจมันเบิดแล้วอะไรที่บอกว่าเพลงมันบอกนะใจมันเบิดแล้วมันไม่มีใจแล้วใจมันไปมีคนอื่นแล้วหรือว่าใจมันไม่อยู่กับเราแล้วใจไม่มีความรักไม่มีแล้วส่วนอันเนี้ย ถ้าถามว่า จะไปกันต่อได้ไหมอยู่กันต่อได้ไหมไม่ได้ละการงานเนี่ยสมมติเรามานั่งทำงานทำอะไร ร่างกายอาจจะนั่งทำงานตรงนี้แต่ใจเนี่ยมันไม่อยู่แล้วมันจะออกไปละถ้าเหมือนกับความรักเนี่ย
จำหมด
เราอยู่ด้วยกันนะโอ้ไอคนหนึ่งนอนชั้นสองเรานอนชั้นหนึ่ง เขานอนห้องโน้นเรานอนห้องนี้นอนคนแยกกันหรือว่าเขาอยู่ต่างประเทศเราอยู่ที่นี่อยู่กันคนละที่ละทางอันนี้คือว่ามันแยกยากมันเริ่ม ออกไปละไม่อันนี้ละส่วนอันนี้ก็เหมือนกันก็13ก็เหมือนกับอันเดียวกันคือว่ามันไม่มีใจไม่มีใจไม่มีจิตไม่มีอะไรละไม่ว่าจะ จืดชืดจางหมดละไม่มีอะไรละทำนองนี้ละโอเคไหมแล้วก็จะมีอันหนึ่งจ็อกเกอร์นะ จ็อกเกอร์ถ้าออกจ็อกเกอร์มาปุ๊บเนี่ยจ็อกเกอร์เนี่ยเป็นตัวปัญหาปัญหาเนี่ยมันก็เราจะชักข้างล่างขึ้นมาอีกว่าปัญหามันอยู่ที่ใครอ๋อปัญหามันอยู่ที่ตัวเราเองหรือว่าอยู่ที่ไหนอะไรเนี่ยมันเราจะชักออกมาอีก4ใบนะ
เปิดพัดลมไหม
จ็อกเกอร์
ร้อนนะ
คือว่าปัญหาหนักมากเลยถึงเราถามปัญหาเนี่ยมันจะมีซ้อนปัญหาเปิดทางโน้นดีกว่าเอาตรงนั้นมาให้พัดลมมันไล่มา
เปิดไม่ได้หรอกปลิว
เพราะตรงนี้มันเดี๋ยวมันปึ้งหมดเลยนะจ็อกเกอร์เป็นตัวปัญหาที่ว่าซับซ้อนนะดูสมมติเราเปิดไปก็เจอปัญหาเจอปัญหาโอ้เจอแล้วก็มาแสดงว่าปัญหาของเขาเนี่ยโอ้โหคลายไม่ออกข้างบนไม่
โจ๊กเกอร์นี่คือหมายถึงปัญหา
บอกให้หรือว่าอะไรมันมีปัญหาสลับซับซ้อนเราก็เอาออกมา4ใบนะ เสร็จแล้วอะไรนะ การดูไพ่ดูอะไรปุ๊บเนี่ยเราดูไปปุ๊บเนี่ยสมมติว่า นะกำลังดูไป โอ้แก้วแตกอะไรมีของแตกฟ้าผ่ากลุ่มตุ้มหรือว่าอ้าวผู้กำกับมากับตัวใครตัวมันแล้วหรือว่าอะไรนั่นเนี่ย หรือว่าถ้ามันมีคลื่นที่3เข้ามาแทรกสมมติเราอาตมากำลังนั่งดูให้คุณตองอยู่ สามีมาพอดีมันนั่งฟังด้วยเสร็จแล้วพูดไม่ได้ละ เดี๋ยวพูดไปปุ๊บเนี่ยอะไรสามีถีบมาหล่นลงไปอ้าวมึงมายุ่งอะไรกับภรรยากูหรือว่าอะไรหรือว่าคลื่นที่3เนี่ยถ้ามีอะไรมาเข้ามาแทรกเนี่ยมันก็ต้องตัดหรือว่ามีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมาหรือว่ามันเป็นพลังอะไรที่ไม่แบบว่าสัญญาณข้างบนเขาเตือนมาแล้ว ก็หยุดการ
ต่อต้าน
ยุติการดู เข้าใจไหมเพราะมันจะแบบ
เหมือนกับว่าเขาเตือนใช่ไหมคะเขาเตือนใช่ไหมคะ
ฮะ ขึ้นที่สามพลังขึ้นสามบางคนไม่แน่เราดูไปดูไปปั๊บโอ้คนนั้นร้องห่มร้องไห้ไม่ใช่คนร้องห่มร้องไห้ไม่ใช่อะไรคือว่ามันร้องห่มร้องไห้บางคนจะมีร้องไห้แบบว่าน่าดูเหมือนกันนะแบบน้ำหูน้ำตาไหลโอ้แบบมันโดนใจเขาอ่ะแต่ไม่ต้องกลัวเพราะว่าอาตมาเคยไปเปิดดูนะโหนั่นมันร้องไห้เยอะมากอาตมาเลยตกใจเลยไปถามครูอาตมาอาจารย์ทำไมดูไพ่แล้วเสร็จมันร้องไห้อ๋อดีแล้วที่มันร้องไห้ มันไปกระตุ้นอะไรนะอะไรนะสิ่งที่ไม่ดีออกมาแล้วมันอะไรเหมือนกับว่ามันปลดพอมันถอดไพ่ไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันเบามันโล่งมันสบายเลยอะไรอย่างเงี้ยโอเคอ่ะเวลาเราไม่ค่อยพอเราไปเลยเวลาเราดูนะต้องถามคนที่จะดูกันว่าเขามีปัญหาอะไรเราต้องโฟกัสเป็นคำเป็นเราต้องเข้าใจปัญหาที่เขาถามเราจะคุยเรื่องเราจะถามได้แต่อดีตแล้วก็ปัจจุบัน อนาคตเราไม่ดูให้เข้าใจไหมดูอดีต ดูกับดูปัจจุบันและอนาคตนี่ให้เขาไปจัดการเอง เราไม่ที่ไพ่เนี่ยหรือว่ารหัสชีวิตเนี่ยแม้แต่เราถอดรหัสพวกนี้ก็ทำกันเราพยายามอนาคตเราไปยุ่งเกี่ยวอย่าไปบล็อกเขาอะไรเขาอะไรทำนองนั้นใช่ไหม
อาจารย์จุดแล้ว
เดี๋ยวสิ ปกติเนี่ย เขาถ้าที่อาจารย์อาตมาเนี่ย ท่านก็ไม่มีอะไรหรอกโต๊ะอะไรไม่มีปูไม่มีผ้าอะไรพอดีอาตมามีลูกศิษย์เขาไปเล่นไพ่ทาโร่มาเขามีผ้ามาปูบ้างอะไรบ้างโอ้แล้วก็อะไรล้างไพ่เลยล้างไพ่เลยนี่ขยับขยับล้างไพ่เลย ล้างเลยล้าง เอาเคลียร์ให้เข้ากันเมื่อกี้มาแยกกันเคลียร์แล้วล้างเลย สับล้าง เอาพลิกความจริงกันนะ แล้วก็บางที่เนี่ยจะมาไปเดินถนนคนเดินเห็นอะไรนะครับว่าหมอดู199 บาท19 บาทหรือว่าอะไรมาค่าครูอะไรจุดเทียนจุดอะไรทำไมต้องจุดเทียนด้วยอ่ะ
มองไม่เห็น
อันนี้ว่ามองไม่เห็น มองไม่เห็นไงกลางวันแสกๆหรือว่าอะไรนะมองเห็น
สื่อกับข้างบนวะ
มันหนาวอะ หนาวครับอาจารย์
ไม่ใช่เทียนเนี่ยมันเป็น ของโบราณสมัยก่อนหรือว่าเมื่อก่อนมันไม่มีไฟฟ้าใช่ไหมมันคนถ้าอยู่ในความมืดเนี่ยเหมือนกับคนที่มีปัญหาเขาเป็นมีความมืดใช่ไหมเทียนเนี่ยเหมือนกับจุดแสงสว่างให้เขามีแสงสว่างที่เห็นทางเห็นอะไร
ตาที่สาม
ตาที่สามไม่งั้นก็เทียนเนี่ยไฟเนี่ยมันเป็นพลังงานคลื่นที่ถ้าอาจจะมาไปเมซอนเนี่ยในป่าเมซอนเนี่ยเขาจะมีกองไฟเกือบทั้งวันเลยนะถ้ามีพิธีกรรมเนี่ยต้องมีกองไฟด้วยเพราะกองไฟเนี่ยมันจะมีควันมีอะไรเนี่ยบางทีมันต้องมีธูปมีอะไรด้วยนะเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันจะขลังขึ้นนะมันจะคอนเนคกับจิตวิญญาณขึ้นอะไรขึ้นนะ
อ๋อไฟเนี่ยเหรอครับ
ใช่ไฟเนี่ยมันเป็นธาตุไฟดินน้ำลมไฟสังเกตเนี่ยเราถ้าเรามาอยู่เนี่ยปุ๊บน้ำก็มีไฟก็มีลมก็ดีอากาศดีพลังงานมันก็จะโฟอะไร
เออถึงว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์สมัยก่อนท่านชอบก่อไฟตลอดเลย
อ๋อมันใช้
นั่นแหละถูกแล้วไง
หลวงปู่สวง
ก็ใช่
หลวงพ่อโอภาสีอ่ะ
ล่าสุด หลวงพ่อโอวาสีนี่
ใช่
ศาลานี่ก่อไฟทั้งวันทั้งคืนเลยนั่นแหละเนี่ยมีคนบอกอาตมาอยู่
ใช่หลวงพ่อโอภาสีอ่ะ แล้วศาลเจ้าจะจุดตลอดเลยศาลเจ้าและศาลธรรมจะจุดตลอด
ใช่ ใช่ใช่วัดที่อาตมาอินโดอันนั้นเขาจุดเทียนนะจุดตลอด24 ชั่วโมงเลย
ไม่ให้ดับ อ๋อ
ถ้าไฟเนี่ยมันถ้ามันไฟมันบ่งบอกถึงมัน
พี่อย่าไปจุดสุ่มสี่ห้ามันไหม้บ้านตัวเองนะ
ใช่ไฟเนี่ยมัน
เทียน
ไฟนี่มันจะเป็นคล้ายๆว่าเป็น
มันจะบ้ามัน
ธาตุ
มันทำ
ไฟไหม้บ้านเลยเว้ย
เดิมทีโลกเนี่ยมันยังไม่มีไฟใช่ไหมคนคิดค้นไฟแล้วมาปั่น
เปิดเอาเปิดเอา
เออ
ไป
เออเปิดเอา
มันก็จะ เริ่มมีอะไรพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นอะไรเนี่ยนะ
พี่เติ้ลหลอนแล้ว
เสร็จแล้วก็ธูปเหมือนกันควันเนี่ยมันก็เป็นสื่อ เกี่ยวกับพวกจิตวิญญาณพวกอะไรเนี่ยบางที อาจารย์อาตมาเนี่ยอาตมาไม่ค่อยชอบเลยเวลาเรียนแกสูบบุหรี่แต่แกบอกว่าบุหรี่เนี่ยแกก็บอกว่ามันเป็น connection เป็นเหมือนกับ
สื่อ
สื่อ Wi-Fi เชื่อมต่อ Wi-Fi
อ๋อ
พูดออกมาบางทีใหม่ๆบางทีคุยกับแกโอ้โหเราไม่ชอบเลยกินบุหรี่อันนี้แต่ท่านบอกว่ามันอะไรนะ
หอมมาก
มันสื่อ connect ไปกับข้างบนมันอันนี้บางครั้งที่หมอดูอะไรบางทีก็ต้องมามันมีธูปมีเทียนอะไรทำนองนี้แหละ
เออใช่ใช่เห็นที่เขาบอกเหมือนกันว่าอะไรนะถ้าบนน่ะถ้าไม่จุดธูปนะมันก็เหมือนส่งธรรมดาถ้าจุดธูปมันส่ง
มัน ใช่
EMS จะไปได้ไวกว่า
ใช่ทำนองนี้แหละมันก็เราเป่าลาเป้เนี่ยเรามีควันมีอะไรปุ๊บเนี่ยโอ้โหฟิวอะไรไง
อีกแล้ว
ไปละ
จะโดนอีกแล้วจะโดนอีก
แวบเรื่อย
เดี๋ยวให้เจ๊ตองจัดการเป่าให้หน้ามืดเลยวันนี้
เหมือนกันใครที่ไม่ชอบควันเนี่ยก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าแต่ว่าถ้าอันนี้นานๆไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะชินไปเองอาตมาเริ่มชินแล้วเดี๋ยวนี้ไม่มีควันอาตมามาอยู่ไม่ได้นะ เทวดาองค์ไม่ลงนะ
คงไม่ลง
อ่ะต่อไปใครจะเอาก่อนใครจะถามก่อนตอนนี้
มา
ฮะ
ให้หนูก็ได้
เอาพี่เมย์ก่อนเลยอ่ะ
เอาให้สี่
ได้
เอาโวโส
หัวข้อเรื่องนะเดี๋ยวเอาสี่หัวข้อเรื่อง
ฮะ
คนได้แค่คนละปัญหาแค่นั้นนะเรื่องความรักหนึ่งคนเรื่องการงานหนึ่งคน
โอ้
เรื่อง
ลูกสุขภาพ
การงานความรักสุขภาพแล้วก็ปฏิบัติธรรมนะ
ธุรกิจ โอ้ไม่มีในธุรกิจเหรออาจารย์
ปฏิบัติธรรม ธุรกิจก็การงานไงสับเลยเราเรื่องไหน
ค่ะ ให้ไพ่บอกดีกว่าค่ะ
โอ้ไม่ให้ไพ่บอกไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เหรอ
อธิ
ปัญหานี่เราไม่เคลียร์
ปัญหา
อธิษฐานก่อน
ไปให้จะมาเดาออกนี่มัน
อ่ะงั้น
อธิษฐานถาม
ไม่อธิษฐานถามไม่ใช่มันต้องเคลียร์กับปัญหาที่เขาจะถามเลยอยู่ๆ
อธิษฐานถาม อะไรเนี่ยก็ถามได้อะไรถามอะไรได้มั่งคะ
สมมติว่า สมมติว่า
อย่า
เราโฟกัสเรื่องความรักก็ความรักเลยเรื่องการงานก็การงาน
ความรัก ความรัก การงาน
ของงานค่ะ
เงินงานการงานเรื่องเงินเรื่องอะไร
การงาน
หัวข้อปฏิบัติธรรมข้าพเจ้าจะถาม
เนี่ยหรือปฏิบัติธรรมก็หรือว่าอะไรหรือว่า
ปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติ
สุขภาพแล้วเป็นไงแล้วก็เราอาตมาก็จะได้โฟกัสไป
สุขภาพ
อ๋อ
ใช่ไหม ถ้ามันไม่ชัดเนี่ยปัญหามันจะ
หวยได้ไหมอาจารย์
ไม่ได้
หวยไม่ได้
ไม่ได้
ถ้าได้
เอา
ความ
เดี๋ยว
งั้น
รักการงาน
ขอเป็น
กดแล้วปิดไว้
ปฏิบัติธรรม
การ
เปิดไว้ด้วย
สุขภาพ
ปฏิบัติธรรมนะคะปฏิบัติเรื่องที่
เอาปฏิบัติธรรมโอเค
ค่ะ
ให้ถามคนละหัวข้อแล้วก็สลับกันไปเพราะเวลามันน้อย
ใช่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 เราจะไปไวๆหน่อย
พี่โอ๊คพี่โอ๊ค มัน reset ใหม่สิ
เดี๋ยวหัวข้อปฏิบัติธรรม
สี่ข้อนี้เลือกเลือกเลือก
ฉันขอเลือกก่อนนะปฏิบัติธรรม
มันดับของมันเองอ่ะ
แน่นแน่